สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมที่ทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้ทำการเปิดมานะครับ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไรแล้วมีวิธีการทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องบอกว่า Season นี้นะครับเป็น Season ที่ 9 นะครับของปี 2024 นะครับ ก็เป็น Season ใหม่นะครับ ขึ้น Season ใหม่แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับให้เพื่อนๆนะครับ มองทางด้านซ้ายมือครับ แล้วไปที่คำว่ากิจกรรมนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าของ Challenger Pass นะครับ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่าภารกิจนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าก่อนที่เราจะเข้าตัวกิจกรรม หรือว่าเข้าไปทำภารกิจนั่นเองนะครับ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่าพิเศษนะครับ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อนะครับ Season to Remember นะครับแลกรับรางวัลนะครับ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมจะมาอธิบาย แล้วก็มาสอนทำกันในวันนี้ว่ามันทำยังไงมีวิธีการเล่นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ เรามาดูที่ระยะเวลานะครับในการทำกิจกรรมกันก่อนนะครับสำหรับระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่นะครับ 3 ตุลาคม นะครับถึงวันที่ 25 มกราคม 2568 นะครับ หมายความว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับถึงวันที่ 25 มกราคม 2568 นั่นเอง นั่นหมายความว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะมีระยะเวลาทั้งหมดนะครับเกือบ 3 เดือนด้วยกันนะครับในการทำภารกิจ นะครับ โดยที่กิจกรรมตัวนี้นะครับจะเป็นการนำตัวละครนะครับระดับ Epic นะครับด้วยกันทั้งหมดนะครับ 4 ตัว มาให้เพื่อนๆนะครับทำการแลกรับกันนะครับ โดยที่ตัวละครเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวละครระดับ Epic นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่เราจะได้เวลาที่เราเนี่ยลงแรงนะครับหรือว่าเล่น Battle Royale นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะได้ตัวละครเหล่านี้เราจำเป็นนะครับจะต้องนะครับไต่แรงให้ถึงนะครับในส่วนของขั้น Grandmaster ขั้น 3 นะครับเพื่อที่จะได้รับตัวละครประจำ Season นั้นๆมานั่นเอง นะครับ โดยที่ตัวละครระดับ Epic นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ นะครับ เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวละครระดับ Epic ทั้งหมดนะครับ เป็นตัวละครประจำ Season นั่นเอง นะครับ ทีนี้ถามว่าการแลกรับเนี่ยใช้อะไรในการแลกรับนะครับเขาจะให้เราทำการสะสมหรือว่ารวบรวมนะครับในส่วนของโทเค็นนะครับ สีต่างๆนั่นเองนี่ก็คือนะครับอันนี้จะเป็นโทเค็นทองแดงนะครับอันนี้จะเป็นโทเค็นทองแดง นะครับเป็นเหรียญ นะครับเหรียญเงิน นะครับแล้วก็เหรียญทองนะครับ แล้วก็จะมีตั๋วนะครับ สำหรับตั๋วเนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในภายหลังนะครับว่าไอ้ตั๋วเนี่ยมันใช้ทำอะไรมันต้องทำยังไงนะครับเราถึงจะได้มานั่นเอง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเหรียญก่อนนะครับสำหรับเหรียญเนี่ยนะครับเราจะได้จากการล็อกอินนั่นเองถามว่าล็อกอินยังไงเดี๋ยวเราไปดูครับ ให้เรานะครับมาที่หัวข้อนะครับ Season to Remember นะครับ ล็อกอินรายวันนะครับ Season to Remember ล็อกอินรายวัน นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินนะครับตามวันและเดือนที่กำหนดนะครับตามวันและเดือนที่กำหนดให้ครบทุก Season ให้ครบทุกวันนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเนี่ย สำหรับใน ส่วนแรกนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญทองแดงก่อนนะครับก็คือไล่ไปก็คือจะเป็นเหรียญทองแดงเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทอง นะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับในส่วนของ Season นี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Season ที่9เนาะเป็นในส่วนของ Season ที่9นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญทองแดงก่อนนะครับสำหรับ Season 10นะครับเราจะได้รับเป็นเหรียญเงินนะครับแล้วก็ Season ที่11นะครับเราจะได้รับเป็นเหรียญทองนั่นเองนะครับให้เราล็อกอิน เฉพาะ Season ที่กำลังดำเนินอยู่นะครับ ให้เราล็อกอินเฉพาะ Season ที่กำลังดำเนินอยู่ซึ่ง Season 9เนี่ยจะเป็นในส่วนของเหรียญทองแดงนะครับ Season 10เนี่ยจะเป็นในส่วนของเหรียญเงินและ Season 11นะครับจะเป็นในส่วนของเหรียญทองนั่นเอง นะครับ โดยที่การที่เราจะล็อกอินนะครับรับเหรียญทองแดงเนี่ยก็คือให้เรานะครับทำการล็อกอินนะครับทุกวันนะครับระหว่างวันที่3ตุลาคมนะครับถึงวันที่6พฤศจิกายน 2567 นะครับ ให้เราเข้ามาล็อกอินนะครับทุกวันนะครับห้ามขาดเนาะห้ามขาดนะครับพอ Season ถัดไปนะครับก็คือ Season ที่10นะครับ ให้เราทำการล็อกอินนะครับในวันที่7พฤศจิกายนถึงวันที่11ธันวาคมนะครับ2567นั่นเอง นะครับอันนี้เนี่ย Season ที่10นะครับเราจะได้รับเป็นเหรียญเงินอย่างเดียวนะครับและ Season ต่อมาครับคือ Season ที่11นะครับก็คือ Season ถัดจาก Season 10นั่นเองนะครับ Season นี้นะครับเราจะได้รับเป็นเหรียญทองนะครับให้เราทำการล็อกอินทุกวันนะครับระหว่างวันที่12ธันวาคมถึงวันที่15มกราคมนั่นเองนะครับเราจะได้รับเป็นเหรียญทอง นะครับ ให้เราทำการล็อกอินนะครับให้ครบทุกวันครบทุกเดือนนะครับครบทุก Season นะครับห้ามขาดนะครับห้ามขาดแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะครับห้ามขาดเลยนะ แล้วก็สม่ำเสมอนะครับ ถ้าเกิดเราทำครบตามจำนวนนะครับที่ ถ้าเราได้เหรียญนะครับ ถ้าเราได้เหรียญนะครับ ตามที่จำนวนเนี่ยตัวเกมกำหนดนะครับ เราก็สามารถมาแลกรับตัวละครได้นั่นเอง อ่ะแน่นอนว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเหรียญเนี่ยตัวละครเนี่ยก็จะมีในส่วนของเหรียญเนี่ยกำหนดอยู่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญทองแดงครบ 24 เหรียญนะครับ เราจะได้รับตัวนี้ นะครับ ต่อมาก็คือ Season ที่ 10 นะครับ ก็คือเป็นเหรียญเงินนะครับ ถ้าเราสะสมครบ 24 เหรียญเนี่ย เราจะได้รับตัวนี้ นะครับ ต่อมาครับก็คือ Season ที่ 11 นะครับ ถ้าเราสะสมครบ 24 เหรียญนะครับ เราจะได้รับ ตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยครับผมค้างไว้ในส่วนของตั๋วใช่ไหมในส่วนของตั๋วเนี่ยครับในส่วนของตั๋วตัวนี้ นะครับ มันก็จะเป็นวิธีการเดียวกันนะครับ ก็คือให้เราทำการล็อกอินนะครับ ให้ครบทุก Season นะครับ ห้ามขาดนะครับ หมายความว่าถ้าเราล็อกอินครบทุก Season เราจะได้รับตั๋วเนี่ยไอตั๋วสีทองตัวเนี้ยอย่างน้อย Season ละ1ใบนะครับ เพื่อนำไปแลกตัวละคร หรือว่าแลกปืนนั่นเองนะครับ หรือว่าแลกปืนนั่นเองนี่ ปืนนี่นะครับก็เป็นปืนระดับ epic เหมือนกันนะครับ นะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ